สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ I am Mutita เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาดูเมนูอาหารนะคะ แต่เราพามาไหว้พระนะคะ อันนี้เป็นวัดหน้าพระเมรุนะคะ ที่อยุธยา จะบอกว่าทุกคน หลังจากกลับมาจากการไปมูประมาณ 4-5 วัด 4 วัดนะคะทุกคน กลับมาชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปมากจริงๆนะคะทุกคน คือเราตกงานแหละแก <laughs> นะคะ แต่มันก็ออกจาก toxic ค่ะทุกคน คือฉันร้องไห้ไปทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบนอยมากกับชีวิตนะคะ ชีวิตไม่มีความสุขเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันก็ผ่านมาแล้วเนาะ หลังจากที่เราไปมูกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เราก็จะมูประมาณว่าขอให้อะไรดีขึ้นดีขึ้น
เพราะอะไรรู้ไหมเจ้าอาวาสไม่อยู่โยมอาตมาภาพก็เลยมอบให้
นะคะเสร็จแล้วพอมาถึงวัดที่ 2นะคะวัดเนี้ยเราก็ไม่ได้เข้าไป ไหว้ท่านนะคะ
วันนี้ได้อย่างเดียวปกติ
เพราะว่าคิวยาวนะคะ เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศรอบนอกเอามาฝากทุกๆคนนะคะ ซึ่งใครหลายๆคนไปแล้วอาจจะไม่ได้ อ้าว มีตรงนี้ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันเดินทะลุออกมาข้างหลังได้นะคะทุกคน เดินออกมาข้างหลังแล้วแบบถ่ายรูปวิวสวยๆได้ค่ะ
ออกมาได้นะเปิ้ล
ทั้งหมดมันจะประมาณ 4 ชั้นเนาะ
จ้าเอ๋
ถ้าเราจำไม่ผิดเนาะ ถ้าเราจำไม่ผิด เพราะว่าเราไปมาเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ซึ่งวันเกิดเราอะวันที่ 1 ทุกคนกลับมาคือ <chuckles> เป๊ะปังมากนะ อะไรที่มันไม่ดีขอให้ออกจากชีวิตไป <chuckles> จริงๆ อธิษฐานอย่างนี้ก็กลัวตัวเองหายไปเหมือนกันนะคะทุกคน <chuckles> อันนี้นะมาถึงพระประธานแล้วนะคะ
พระประธาน
ไฮไลท์ของงานนี่นะคะ
ใช่เหมือนในรูปเด๊ะ
ที่เราตามหาเหมือนเป๊ะเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เราเจอแล้วก็ไหว้ขอพรท่านนะคะ มาถึงวัดนี้ที่พลาดไม่ได้นะคะ วัดใหญ่นครชุม
ของเราอยู่นี่ของเราอยู่นี่
ฉันเป็นโรคกลัวความสูงแหละแก แต่ฉันก็พยายามนะ ไปหยอดเหรียญนะคะ ประมาณว่าหยอดไป 5 นะคะ ก็คือตั้งจิตอธิษฐานถ้าเรา
แน่ๆขอพักในก่อนได้ไหม
ผ่านตรงนี้ได้นะคะ ก็ขอให้ลง 1 ใน 5 เหรียญอะไรประมาณนี้ทุกคน
โอ้มองแล้วเหมือนหน้ามืดเลย
แอบกระซิบว่าฉันโยนฉันไม่ได้มองเองหรอก <chuckles> พี่น้ามองให้นะคะ สรุปพี่น้าบอกว่าลงอยู่นะคะ ก็คือ 1 ใน 5 เหรียญ กลับมาคำอธิษฐานเป็นจริงจริงๆ อ่ะ อันนี้ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มีโอกาสไปไหว้ขอพรท่านเลยนะคะทุกคน มันก็จะสูงนิดนึงนะคะ มันก็จะสูงนิดนึง <chuckles> ตบท้ายด้วยวัดพนัญเชิงนะคะ
ด้านหลังนะ
เป็นวัดที่เปลี่ยนไปเยอะมากจากเมื่อ 10 ปีที่แล้วที่เราไปนะคะทุกคน ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆ แก เปลี่ยนจนข้างนอกนี่คือแบบว่ารอบนอกบรรยากาศรอบนอกนะเราก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูทุกคน
ผ้าห่มจะมีคำกล่าวถวายบูชาติดอยู่ด้านในนะคุณโยมนะ
แต่มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ ข้างในคนก็ยัง
ติดอยู่ที่กระจก
ไปสักการะนะคะ ไปทำบุญกันเยอะเหมือนเดิม อันนี้คือความเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนที่มันไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเล็กๆมีพระอยู่ทุกช่องนะคะ
โหตัวเลยอะ
เป็นพระองค์เล็กๆเหมือนเดิมนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศภายใน และที่ไฮไลท์สำคัญเลยขาดไม่ได้ก็คือโรตีสายไหมทุกคน เราแวะซื้อที่นี่นะคะ 7 ห่อ 200 <chuckles> 7 ห่อ 200 นะคะ อร่อย <chuckles> ที่สุดท้ายที่เราไปนะคะ ก็คือไปรำลึกความหลังนิดนึงแหละ หลังจากที่ฉันไม่ได้ไปมาประมาณเกือบ10 ปีนะคะ ทุกอย่างตรงเนี้ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ไฮไลท์ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ดูแลไว้ได้เหมือนเดิมและดีมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอามาฝากแค่นี้นะ